สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY ครับ และนี่ก็คือผลจากการกินใบหม่อนเป็นประจำแทบไม่เชื่อผลลัพธ์ไปดูกันครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเราเนี่ยอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงใบหม่อนคนทั่วไปเนี่ยมักจะนึกถึงพืชชนิดหนึ่งที่นิยมนำมาทำเป็นอาหารให้กับตัวไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยพืชชนิดนี้เป็นสมุนไพรที่สามารถนำมาใช้ในการรับประทานได้ครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังใช้ทำเป็นยาตามตำรายาโบราณของชาวจีนได้อีกด้วย ต้นหม่อนหรือว่าใบหม่อนเนี่ยเป็นพืชที่มาจากประเทศจีนครับ ในประเทศไทยนิยมปลูกกันทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่นิยมเนี่ยจะมีปลูกอยู่2ชนิดใหญ่ๆครับ ก็คือ หม่อนที่ใช้รับประทานผล และหม่อนที่ใช้เลี้ยงตัวไหม ซึ่งจะมีใบใหญ่กว่า ใบของหม่อนนะครับ เมื่อนำมาเคี้ยวแบบสดๆเนี่ยจะมีรสหวานอมขมเย็นเล็กน้อย บางท้องถิ่นเนี่ยนำมากินแบบสดๆเลยครับ ปัจจุบันนำใบมาตากแห้งแล้วก็ชงดื่มเป็นชาใบหม่อน บางท้องถิ่นเช่นทางภาคอีสานภาคเหนือ นิยมนำเอาใบหม่อนมาปรุงเป็นอาหารเมนูจำพวกต้มต่างๆครับ และแทบไม่น่าเชื่อครับว่าใบหม่อนเนี่ยจะมีสรรพคุณกับร่างกายมากมาย หลายคนคิดไม่ถึงไปดูกันครับ เริ่มจากข้อแรกกันครับ ช่วยในการควบคุมน้ำตาลในหลอดเลือด ใบหม่อนแห้งนะครับ จะมีสารที่เป็นสารสำคัญในการออกฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือดครับ โดยช่วยในการยับยั้งเอนไซม์ที่ย่อยสลายน้ำตาลในลำไส้ ชะลอการดูดซึมคาร์โบไฮเดรตทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยลดลงจนอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ เป็นประโยชน์อย่างมากครับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน ข้อที่ 2 ช่วยในการลดคอเลสเตอรอล พืชชนิดนี้มีสารที่ช่วยในการควบคุมคอเลสเตอรอล โดยทำให้ไขมันชนิดที่ไม่ดีก็คือ LDL เนี่ยลดลงครับ แล้วก็ช่วยกระตุ้นร่างกายที่จะสร้างไขมันดีเข้ามาแทน ซึ่งช่วยในการลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดได้ ข้อที่ 3 ลดการติดเชื้อในร่างกาย เมื่อร่างกายของเราอยู่ในภาวะอ้วนหรือว่ามีค่า BMI อยู่ในเกณฑ์อ้วนเป็นเวลานานๆเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราและภูมิคุ้มกันเนี่ยอ่อนแอลงครับ ซึ่งส่งผลต่อการเกิดการติดเชื้อต่างๆ และการเกิดการอักเสบในร่างกายของเราได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าหากเรารับประทานใบหม่อนเป็นประจำเนี่ยจะช่วยในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้นได้ ข้อที่ 4 ยับยั้งการเกิดโรคมะเร็งชนิดต่างๆ สารเบต้าแคโรทีนในใบหม่อนนะครับเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งที่สามารถป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้โดยเฉพาะมะเร็งต่อมไทรอยด์ ข้อที่ 5 ช่วยในการบำรุงสายตา ยอดอ่อนของใบหม่อนนะครับมีวิตามิน A สูงจึงช่วยในการบำรุงสายตาและช่วยในการคลายกล้ามเนื้อตาจากการทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ ข้อที่ 6 ช่วยต้านอนุมูลอิสระ สารเคมเฟอรอลนะครับแล้วก็โพลีฟีนอลสาร 2 ชนิดนี้ที่พบในใบหม่อนเนี่ยจะช่วยทำให้ผิวของเราดูอ่อนกว่าวัย การทำชาใบหม่อนไว้รับประทานเองจริงๆแล้วชาใบหม่อนสามารถทำได้หลายวิธีนะครับแต่เราเลือกวิธีการที่ง่ายที่สุดมาฝากครับ เลือกเก็บยอดใบหม่อนนะครับนำมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็นำไปตากแดดให้แห้งสนิทครับ หรือจะเลือกวิธีการอบแห้งแทนก็ได้ครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เก็บใส่ภาชนะแล้วก็ปิดฝาให้สนิท เวลาชงก็นำมาชงกับน้ำร้อนเช่นเดียวกับการชงชาทั่วไป ถึงแม้ว่าใบหม่อนจะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายครับแต่ก็มีข้อควรระวังอยู่บ้างเช่นกันคือไม่ควรจะรับประทานใบหม่อนต่อเนื่องเป็นเวลานานๆนะครับเนื่องจากว่าใบหม่อนจะมีสารเทนนินที่ทำให้เกิดอาการท้องอืด ในกรณีที่รับประทานยาเม็ดเสริมธาตุเหล็กก็ไม่ควรจะรับประทานคู่กับชาใบหม่อนนะครับ เพราะว่าสารเทนนินเนี่ยจะเข้าไปขัดขวางการดูดซึมธาตุเหล็กในร่างกายของเรา นอกจากนั้นสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะครับที่ใช้ยาลดน้ำตาลในเลือดในกลุ่มยับยั้งเอนไซม์อัลฟากลูโคซิเดสนะครับก็ควรจะบริโภคชาใบหม่อนด้วยความระมัดระวังนะครับ เนื่องจากว่าชาใบหม่อนเนี่ยจะเข้าไปเสริมฤทธิ์ของยาครับซึ่งอาจจะทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยลดต่ำลงมากจนเกินไป นอกจากทำชาใบหม่อนแล้วนะครับเรายังมีเมนูสุขภาพใบหม่อนมาฝากครับยกตัวอย่างเช่นใบหม่อนชุบแป้งทอด ไข่เจียวใบหม่อนแกงไก่ใส่ใบหม่อนและก็อีกหลากหลายเมนูนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆครับที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่าท่านเคยนำเอาใบหม่อนนะครับมาใช้ประโยชน์อย่างไรกันบ้างนะครับบ้านใครปลูกต้นหม่อนไว้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์อยากชมคลิปใหม่ๆกดติดตามสำหรับวันนี้นะครับ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ